ทำไมเด็กๆถึงต้องสวดมนต์ การสวดมนต์นั้น สำหรับเด็กๆก็เป็นการกระตุ้นให้น้องๆได้รู้จักว่าเราเป็นชาวพุทธนะ เรามีพระรัตนตรัยคือ ประการแรก พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง จะได้ไม่ไปพึ่งสิ่งเหลวไหล ไร้สาระทั้งหลาย ประการที่สอง การฝึกให้เด็กๆรู้จักสวดมนต์ เท่ากับเป็นการทำให้เขาได้ฝึกสมาธิโดยวิธีธรรมชาติ ได้ทั้งบุญและปัญญา ในกรณีที่บทสวดนั้นๆ มีการแปลให้ด้วย ประการที่สาม เวลาพ่อแม่ลูกสวดมนต์ด้วยกัน นับว่าเป็นชั่วโมงแห่งความสุข และถือเป็นกิจกรรมที่ดีงาม ควรรักษาและจัดลงไว้ในสถาบันครอบครัว ประการที่สี่ ทุกครั้งที่สวดมนต์ควรนั่งสมาธิด้วย เริ่มจาก การนั่งระยะเวลาสั้นๆไปก่อน ที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การนั่งสมาธิไปโดยปริยาย การเป็นคนดีนั้นไม่ต้องรอให้เข้าโรงเรียนแล้วให้ครูสอน การเป็นคนดีเริ่มจากที่บ้าน จากครูคนแรกของเราคือพ่อแม่นั่นเอง เพียงแค่สวดมนต์อย่างเดียว ยังได้ประโยชน์มากมายมหาศาล ขอความคิด ความตั้งใจที่ดี จงส่งผลให้น้องๆเป็นผู้รู้ รู้ความเป็นไปของชีวิต เข้าถึงหลักธรรมอย่างถ่องแท้ ผู้ตื่น ตื่นจากความหลง งมงาย ความเพลิดเพลินในมายา ผู้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ผู้เบิกบาน มีจิตใจสดใสเบิกบาน คลายจากกิเลส เครื่องเศร้าหมอง เข้าถึงหลักธรรม นำสู่นิพพาน ทำไมสวดมนต์แล้วต้องแผ่เมตตาด้วย การแผ่เมตตามีประโยชน์และมีความสำคัญมาก เป็นการฝึกให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง พร้อมๆกับการที่รู้จักรักคนอื่นด้วย ถ้าเรารักตนเอง พร้อมๆกับการที่เรารักคนอื่น เราก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่กล้าทำร้ายใคร และโดยวิธีเช่นนี้ โลกนี้ก็จะมีแต่สันติสุข เมตตาที่เราเผื่อแผ่ไปทุกวันนั้น ก็จะทำให้จิตใจของเราชุ่มเย็น ผู้ที่รับกระแสแห่งเมตตาก็เบิกบานมีความสุขเช่นกัน หากโลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความเมตตากรุณาเป็นเรือนใจ โลกนี้ก็จะมีแต่ความสุข สวัสดีมีชัย การเบียดเบียน มุ่งร้าย ทำลายกัน การสงครามทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นก็น้อยมาก ดังนั้นการแผ่เมตตาจึงเป็นศิลปะในการอยู่ร่วมกันในโลกอย่างสันติสุข โดยท่านววชิระเมธี